พายุไต้ฝุ่นโมลาเบเตือน 68 จังหวัดมีฝนตกหนัก สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ พายุไต้ฝุ่นโมลาเบทวีความรุนแรงขึ้น เตือน 68 จังหวัดมีฝนตกหนัก กทม.ก็ไม่รอดวันที่ 28-30 ตุลาคม 63 นี้นะคะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาพายุไต้ฝุ่นโมลาเบพายุระดับ 5 มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ 28 ตุลาคมถึง 30 ตุลาคม 63 ฉบับที่ 2 ลงวันที่ 27 ตุลาคม 63 เมื่อเวลา 4 นาฬิกาวันนี้ 27 ตุลาคม 63 พายุไต้ฝุ่นโมลาเบนะคะ พายุระดับ 5 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีความเร็วสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็วประมาณ 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าจะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณประเทศเวียดนามตอนกลางวันที่ 28 ตุลาคม 63 เนื่องจากนั้นจะอ่อน หลังจากนั้นนะคะก็จะอ่อนกำลังลงตามลำดับประกอบกับลมตะวันตกเฉียงใต้และมีกำลังแรงขึ้นส่งผลทำให้ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคกลางและภาคใต้มีฝนตกหนัก กับมีลมแรงขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักและลมแรงซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักมีดังนี้นะคะวันที่ 28 ก็คือวันพรุ่งนี้นะจ๊ะเนาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีจังหวัดสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์มหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรมุกดาหารอำนาจเจริญสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีส่วนภาคตะวันออกนะคะก็จะมีจังหวัดปราจีนบุรีสระแก้วจันทบุรีตราดในช่วงวันที่ 29-30 ตุลาคม 63 นะคะต่อไปภาคเหนือจังหวัดเพชรบูรณ์พิษณุโลกพิจิตรสุโขทัยตากและกำแพงเพชรนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด ยโสธร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ส่วนพี่น้องภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี นครปฐม พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ส่วนพี่น้องภาคตะวันออกก็มีจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด พี่น้องภาคใต้ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลนะคะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยเฉพาะทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูง 2-3 เมตร อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร และบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้นะคะ หรือสามารถติดตามหรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ 1182 ได้ 24 ชั่วโมงนะคะ ของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ประกาศณวันที่ 27 ตุลาคม 63 เวลา 5 นาฬิกา ฉบับต่อไปในวันที่ 27 ตุลาคม เวลา 11 นาฬิกานะคะ อันนี้สำหรับเวลา 5 นาฬิกาวันที่ 27 นะจ๊ะเนาะ แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ